พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พระเจ้าผู้ทรงศักดิ์สิทธิ์ทรงเสด็จเข้ามาใกล้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเป็นประจำทุกๆวันครับรายการนี้ได้นำสาระข้อคิด คำอธิบายจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในพระคำของพระเจ้ามาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังได้รับความรู้เพิ่มเติมและมีความเข้าใจใส่ใจในการพิจารณาที่จะศึกษาพระคำของพระเจ้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งข้อคิดต่างๆที่ได้นำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังนั้นโดยหลักๆแล้วได้รับเค้าโครงมาจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันซึ่งผลิตอำนวยการแปลและเผยแพร่ในประเทศไทยนี้นะครับจากองค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์ ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการบริหารขององค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์แห่งประเทศไทยนะครับที่อนุมัติอนุญาตให้ทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวได้นำสื่อของท่านมาผลิตเป็นสื่อในทางการเผยแพร่ออกมาเป็นสื่อเสียงในรูปแบบของรายการวิทยุบทสนทนามาแบ่งปันให้เป็นพรสำหรับพี่น้องคนไทยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เราได้กระทำนี้จะช่วย หนุนเสริมให้พี่น้องที่รักพระเจ้านั้นได้มีช่องทางมีทางเลือกในการที่จะศึกษาพระคำของพระเจ้าเพิ่มพูนมากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ต้องขอพระเจ้าได้ทรงโปรดประทานบำเหน็จพระพรให้กับพันธกิจของพระเจ้าในทุกรูปแบบที่เราจะนำมาเผยแพร่ให้เป็นพรสำหรับคุณผู้ฟังกันเป็นประจำนะครับแล้วก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะมีโอกาสได้รับพรและจะแบ่งปันพระพรนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ และในโอกาสนี้นะครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว ขอขอบคุณพระเจ้าขอขอบคุณพี่น้องคุณผู้ฟังครับที่ได้ติดตามรับฟังรายการนี้แล้วก็ได้กรุณาระลึกถึงพันธกิจต่างๆที่ทางโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์ที่คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวได้ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูแลเด็กๆในโครงการเจ็ดสิบกว่าชีวิตท่านก็ได้ระลึกถึงได้มีการถวายทรัพย์เข้ามาเพื่อที่จะมีส่วนขับเคลื่อนพันธกิจนี้ด้วยนะครับขอเรียนเชิญคุณผู้ฟังเชื้อเชิญคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการนี้ถ้าท่านมีภาระใจอยากจะเป็นเจ้าภาพอยากจะมีส่วนในการสร้างชีวิตของเด็กๆไม่ว่าจะมากจะน้อยด้วยทรัพย์ของท่านด้วยปัจจัยที่มีอยู่ด้วยความพร้อมและด้วยความเจตนาความตั้งใจของท่านสามารถดูรายละเอียดที่หน้า YouTube หน้าจอนะครับที่นั่นจะมีหมายเลขบัญชีธนาคารของพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์อยู่ที่นั่นคุณผู้ฟังสามารถถวายเข้ามาได้ตามความพร้อมตามความตั้งใจของท่านนะครับตามเจตนาของท่านและจะสามารถส่งเป็นข้าวของเครื่องใช้เป็นอาหารแห้งเป็นอาหารกระป๋องเป็นข้าวสารอะไรก็แล้วแต่เสื้อผ้าของเล่นอุปกรณ์การเรียนหนังสือหนังหาเข้ามาได้นะครับเสื้อผ้าที่ใช้แล้วที่คุณภาพดีของเล่นที่ยังมีคุณภาพดีส่งมาให้เรานะครับอุปกรณ์กีฬาต่างๆนะครับสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ซึ่งอยู่ที่หน้าจอ YouTube ที่ช่อง YouTube นั้นนะครับคุณผู้ฟังสามารถดูได้และก็ติดตามเข้ามานะครับและอย่าลืมที่จะแบ่งปันพระพรของพระเจ้าในกลุ่มไลน์ของเราก็ดีหรือในช่อง YouTube ของเราก็ดีให้กับเพื่อนๆให้กับพี่น้องที่คุณผู้ฟังคิดว่าจะเป็นพรสำหรับชีวิตของพวกเขาก็สามารถแบ่งปันส่งต่อกันไปได้นะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราศึกษากันในช่วงนี้นะครับอยู่ในพระธรรมอพยพซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่เราพอจะจำเค้าโครงของเรื่องนี้ได้ว่าเป็นบันทึกเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มต้นที่คน อิสราเอลตกเป็นทาสถูกกดดันถูกกดขี่ข่มเหงอยู่ในอียิปต์เปลี่ยนสถานะจากแขกบ้านแขกเมืองที่ได้รับเชิญให้อพยพไปอยู่ที่นั่นในช่วงของการกันดารอาหารในยุคสมัยที่โยเซฟรุ่งเรืองครองอำนาจรองจากฟาโรห์บริหารบ้านเมืองอียิปต์อยู่ในเวลานั้นครอบครัวทั้งหมดของคนอิสราเอลนะครับต้นกำเนิดได้ย้ายเข้าไปอยู่ที่นั่นเป็นเหมือนแขกบ้านแขกเมืองของกษัตริย์ฟาโรห์ที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ กษัตริย์ฟาโรห์องค์ใหม่ซึ่งอาจจะมาจากคนละเผ่าอาจจะมาจากคนละสายหรือคนละตระกูลในการมาปกครองที่อียิปต์ไม่ได้รู้จัก โยเซฟอีกต่อไปไม่ได้รู้จักคนอิสราเอลอีกต่อไป จึงเห็นว่าคนอิสราเอลนั้นมีจำนวนประชากรที่เพิ่มทวีคูณเพิ่มทวีมากขึ้นกว่าคนอียิปต์ซึ่งในพระคำของพระเจ้าบอกไว้อย่างนั้นนะครับฟาโรห์บอกว่าเห็นไหมคน ฮิบรู มีจำนวนมากมายมากซะยิ่งกว่าคนอียิปต์ของเราเกรงว่าคนฮิบรูจะลุกขึ้นมาต่อสู้ร่วมกับศัตรูโจมตีคนอียิปต์ดังนั้นกษัตริย์ฟาโรห์จึงมีแผนการในการควบคุมการเกิดของ คนฮิบรูโดยการกำจัดเด็กอายุที่แรกคลอดมีการสังหารผ่านมาทางแม่นมก็ดีหมอตำแยคนที่ไปทำคลอดก็ดีนะครับหรือไม่ก็มีการสั่งสังหารเด็กชายอายุโตแล้วเนี่ยจับฆ่าโยนลงไปในแม่น้ำไนล์ซึ่งนั่นก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเป็นจุดกำเนิดของผู้นำที่พระเจ้าเตรียมเอาไว้คือโมเสสนั่นเองนะครับ ครอบครัวของโมเสสบิดามารดาคลอดบุตรชายคนนี้เก็บเอาไว้ได้สามเดือนหลังจากนั้นก็ไม่สามารถที่จะรักษาเก็บเด็กเอาไว้ไม่สามารถปิดความลับเอาไว้ได้จึงจำเป็นต้องนำเด็กชายคนนี้ใส่ตะกร้าไปลอยที่แม่น้ำไนล์ที่กอปรือนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นไปตามยถากรรมมอบไว้กับพระเจ้าแต่ขอบคุณพระเจ้าครับนั่นเป็นแผนการของพระเจ้าซึ่งถึงแม้ว่าแม่น้ำไนล์จะเป็นสุสานของเด็กทารกเด็กชายของชาวยิวทั้งหมดที่เกิดมาในยุคในช่วงเวลานั้นแต่ที่นั่นกลับกลายเป็นจุดกำเนิดของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของคนอิสราเอลที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมเอาไว้มีแผนการเตรียมเอาไว้ท่านผู้นี้คือโมเสสได้รับการชุบเลี้ยงโดยพระราชธิดาของฟาโรห์นำท่านไปฝึกฝนไปรับการอบรมเตรียมเพื่อที่จะเป็นผู้นำปลดปล่อยประชาชาติที่ยิ่งใหญ่ในวาระต่อมานะครับซึ่งนั้นเป็นขั้นตอนในการเตรียมการชีวิตของโมเสสต้องเข้าไปอยู่ในวังมีชีวิตที่เหมือนกับว่ามีระดับสูงขึ้นแต่อย่างไรก็ตาม นะครับมีเหตุการณ์มากมายหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของโมเสสกว่าที่ท่านจะมาถึงวาระในการเป็นผู้นำที่จะนำพาคนอิสราเอลออกไปจากอียิปต์ได้นะครับ ซึ่งเราได้ศึกษาในพระธรรมอพยพกันมาตั้งแต่บทที่หนึ่งบทที่สองนะครับวันนี้เราจะมาศึกษากันต่อนะครับในพระธรรมอพยพบทที่สามผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังที่เราจะได้มีโอกาสเรียนรู้ด้วยกันนะครับบทที่สามนี้วันนี้เราจะเรียนกันในตอนแรกตั้งแต่ข้อที่หนึ่ง จนถึงข้อที่สิบสองนะครับ พระธรรมอพยพบทที่สามข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่สิบสอง มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ฝ่ายโมเสสเมื่อเลี้ยงฝูงแพะแกะของเยโธพ่อตาผู้เป็นปุโรหิตของคนมีเดียน ได้พาฝูงแพะแกะไปทางตะวันตกของถิ่นทุรกันดาร จนมาถึงภูเขาของพระเจ้าคือโฮเรบ ทูตของพระเจ้าก็ปรากฏแก่โมเสส ท่ามกลางพุ่มไม้เป็นเปลวไฟ โมเสสมองดูเห็นพุ่มไม้นั้นมีไฟลุกโชนอยู่แต่มิได้ไหม้โทรมไป โมเสสจึงว่า ข้าจะแวะเข้าไปดูสิ่งแปลกประหลาดนี้ ว่าเหตุไฉนพุ่มไม้จึงไม่ไหม้ ครั้นพระเจ้าทอดพระเนตรเห็นเขาเดินเข้ามาดู จึงตรัสออกมาจากพุ่มไม้นั้นว่า โมเสส โมเสสเอ๋ย โมเสสทูลตอบว่า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ พระองค์จึงตรัสว่า อย่าเข้ามาใกล้ที่นี่ ถอดรองเท้าของเจ้าออกเสีย เพราะว่าที่ซึ่งเจ้ายืนอยู่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วพระองค์ตรัสอีกว่า เราเป็นพระเจ้าของบิดาเจ้า เป็นพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบ โมเสสปิดหน้าเสียเพราะกลัวไม่กล้ามองดูพระเจ้า พระเจ้าตรัสว่า เราเห็นความทุกข์ของประชากรของเราที่อยู่ในประเทศอียิปต์แล้ว เราได้ยินเสียงร้องของเขา เพราะการกดขี่ของพวกนายงาน เรารู้ถึงความทุกข์ร้อนต่างๆของเขา เราลงมาเพื่อจะช่วยเขาให้รอดจากมือชาวอียิปต์ และนำเขาออกจากประเทศนั้น ไปยังแผ่นดินที่อุดมกว้างขวาง เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ คือไปยังที่อยู่ของชาวคานาอัน คนฮิตไท คนอโมไร คนเปเรสซี คนฮีไว และคนเยบุต บัดนี้คำร่ำร้องของชนชาติอิสราเอลมาถึงเราแล้ว ทั้งเราได้เห็นการบีบคั้นซึ่งชาวอียิปต์กระทำต่อเขาแล้ว เราจะใช้เจ้าไปเฝ้าฟาโรห์เพื่อจะได้พาประชากรของเราคือชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ ฝ่ายโมเสสจึงทูลพระเจ้าว่า ข้าพระองค์เป็นผู้ใดเล่า จึงจะไปเฝ้าฟาโรห์และนำคนอิสราเอลออกจากอียิปต์ พระองค์จึงตรัสว่า เราจะอยู่กับเจ้าแน่ นี่เป็นหมายสำคัญให้เจ้ารู้ว่า เราใช้ให้เจ้าไป คือเมื่อเจ้านำประชากรออกจากอียิปต์แล้ว เจ้าทั้งหลายจะมานมัสการพระเจ้าบนภูเขานี้ คุณผู้ฟังครับเหตุการณ์ในพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้ที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับเป็นช่วงเวลาที่โมเสสนะครับอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในบริเวณเทือกเขาที่เรียกว่าโฮเรบซึ่งเราเข้าใจกันว่านี่คือภูเขาซีนาย ในภายหลังที่หลังจากคนอิสราเอลอพยพออกมาจากอียิปต์แล้วเขาก็จะมานมัสการพระเจ้ามาพบพระเจ้าที่ภูเขาซีนายแห่งนี้ซึ่งชื่อเดิมนั้นคาดกันว่าจะเป็นที่นี่แหละคือภูเขาโฮเรบนะครับ ซึ่งบริเวณนี้โมเสสได้มาพักอาศัยหลังจากที่ต้องหนีความตายหนีเอาชีวิตรอดจากเงื้อมือของฟาโรห์หลังจากเหตุการณ์ที่ท่านไปฆ่าชายชาวอียิปต์หัวหน้างานนายงานชาวอียิปต์ที่ทำทารุณและทำร้ายชาวฮิบรูเพื่อนร่วมชาติของท่านซึ่งเมื่อท่านฆ่าชายชาวอียิปต์แล้วนะครับท่านก็กลับไปอีกครั้งหนึ่งเห็นชาวฮิบรูทะเลาะกันเองท่านจึงเข้าไปว่ากล่าวตักเตือนว่าพี่น้องเอ๋ยทำร้ายกันทำไม แต่ว่าคำตอบที่ท่านได้รับจากชาวฮิบรูที่อยู่ที่นั่นว่า ใครแต่งตั้งท่านให้เป็นเจ้านายและเป็นตุลาการปกครองข้าพเจ้า ท่านตั้งใจจะฆ่าข้าพเจ้าเหมือนกับที่ได้ฆ่าคนอียิปต์คนนั้นหรือ ข้อสังเกตตรงนี้นะครับคุณผู้ฟัง ผมเชื่อว่าโมเสสนั้นเขารู้ตัวว่าเขาเป็นคนฮิบรูและส่วนหนึ่งเขาก็เป็นคนอียิปต์เพราะเขาได้เติบโตในวังของฟาโรห์ได้รับการชุบเลี้ยงในพระราชวังแต่ว่าหัวใจลึกๆสายเลือดของเขายังเป็นคนฮิบรูและเขามีความคิดมีความตั้งใจอยู่แล้วว่าเขาจะต้องปลดปล่อยคนของเขาให้เป็นอิสระให้พ้นจากการเป็นทาสอย่างนี้ให้ได้ดังนั้นเราจึงเห็นว่า โมเสสได้เริ่มต้นแสดงอำนาจของเขาในการจัดการเพื่อที่จะป้องกันคนฮิบรูเอาไว้โดยการฆ่าคนอียิปต์และนอกจากนั้นท่านก็ได้ใช้โอกาสในการตักเตือนพี่น้องคนฮิบรูให้รักกันให้ดูแลกันแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ท่านได้กระทำโดยการที่ท่านมีความมั่นใจภาคภูมิใจและเชื่อว่าท่านมีกำลังและมีความสามารถจะทำได้เพราะท่านมีหลายสิ่งหลายอย่างเหนือกว่าคนฮิบรูเหล่านั้นท่านคิดว่าท่านสามารถทำได้ด้วยกำลังของท่านเองแต่ปรากฏว่า วันนี้ท่านถูกปฏิเสธคนฮิบรูไม่ยอมรับท่านให้เป็นหัวหน้าให้เป็นผู้นำไม่ต้องการความช่วยเหลือมิหนำซ้ำยังมาจี้จุดในสิ่งที่โมเสสได้ทำซึ่งมันเป็นความผิดใหญ่หลวงจนทำให้ฟาโรห์ต้องการที่จะกำจัดสังหารโมเสสเสียดังนั้นท่านจึงหนีไปจากที่นั่นไปอยู่ที่เมืองมีเดียนนะครับและได้แต่งงานอยู่กับลูกสาวของเรอูเอลซึ่งเป็นปุโรหิตของชาวมีเดียนเลี้ยงสัตว์ให้กับพ่อตาของเขาอยู่ที่นั่นซึ่งในพระคำของพระเจ้าตอนนี้เรียกพ่อตาว่าเยโธนะครับซึ่งชื่อเดิมที่เราได้อ่านผ่านไปบอกว่าเรอูเอลอย่างไรก็ตามครับโมเสสได้ใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดารแห่งนั้นที่ไม่เกิดผลที่อยู่ในการถูกทอดทิ้งไม่มีใครรู้จักนานถึงสี่สิบปีแต่วันนี้ที่พระคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าไม่ได้ลืมโมเสสพระเจ้าได้มาปรากฏตัวกับโมเสสและต้องการอยากจะเรียกใช้ให้โมเสสมีส่วนในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าเพื่อที่จะนำประชากรของพระองค์ออกมาจากการเป็นทาสที่อียิปต์นะครับแต่น่าสนใจเหมือนกันนะครับก่อนที่โมเสสจะมีโอกาสได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าโมเสสเห็นหมายสำคัญอย่างหนึ่งนั่นก็คือไฟได้ลุกไหม้ที่พุ่มไม้โดยที่ไม่ดับนั้นเขาจึงเดินเข้าไปดู ครั้นพระเจ้าทอดพระเนตรเห็นเขากำลังเดินเข้าไปดูนั้นจึงตรัสออกมาจากพุ่มไม้นั้นว่าโมเสสโมเสสเอ๋ย โมเสสทูลตอบว่าข้าพระองค์อยู่ที่นี่ พระองค์จึงตรัสว่า อย่าเข้ามาใกล้ที่นี่ถอดรองเท้าของเจ้าออกเสียเพราะว่าที่เจ้ายืนอยู่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ คุณผู้ฟังครับโมเสสได้มีโอกาสพบพระเจ้าที่นี่และพระเจ้าทรงรู้จักโมเสสเรียกนามของโมเสสและโมเสสก็ตอบรับการทรงเรียกของพระเจ้าและพระเจ้าบอกโมเสสว่าที่นี่เป็นที่บริสุทธิ์เขาจะต้องถอดรองเท้าออกเพื่อเป็นการยอมจำนนยอมรับว่าพระเจ้าทรงบริสุทธิ์ตัวท่านจะต้องถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดและพระเจ้าก็เริ่มกระบวนการในการแนะนำชี้แนะว่าพระองค์นั้นได้รับทราบการร้องทุกข์เสียงร้องคร่ำครวญของพี่น้องชาวฮิบรูที่ถูกทารุณถูกกดดันกดขี่ข่มเหงในการใช้แรงงานทาสอยู่ที่อียิปต์นั้นเสียงร้องเสียงคร่ำครวญของพี่น้องชาวฮิบรูได้ขึ้นถึงพระพักตร์ของพระเจ้าและพระเจ้าบอกว่าพระองค์เสด็จมาเพื่อที่จะมาช่วยปลดปล่อยพี่น้องชาวฮิบรูเหล่านี้และพระเจ้าได้บอกว่าเราจะใช้เจ้าไป จงไปเพื่อที่จะนำคนอิสราเอลเหล่านี้ออกมาให้พ้นจากการเป็นทาสพระเจ้าใช้เขาเพื่อจะไปเฝ้าฟาโรห์แต่สิ่งที่น่าสนใจวันนี้ครับ โมเสสทูลพระเจ้าว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ใดจึงจะไปเฝ้าฟาโรห์และนำคนอิสราเอลออกจากอียิปต์ ข้อคิดที่อยากจะหนุนใจคุณผู้ฟังเอาไว้วันนี้นะครับจำได้ไหมครับตอนแรกเมื่อสี่สิบปีที่แล้วโมเสสได้เริ่มสำแดงความสามารถความเก่งกล้าสามารถของเขาและได้เริ่มใช้สติปัญญาในการ ออกไปปกป้องคนฮิบรูโดยหวังอยากจะช่วย และต้องการอยากจะให้คนฮิบรูยอมรับในตัวท่านแต่ปรากฏว่าคนฮิบรูปฏิเสธไม่ยอมรับ คนฮิบรูทำให้ท่านต้องหนีต้องเตลิดเปิดเปิงเอาตัวรอดให้พ้นจากเงื้อมือของฟาโรห์แต่วันนี้เวลาผ่านไปสี่สิบปีแล้วนะครับ หนุ่มไฟแรงหนุ่มที่เต็มไปด้วยความสามารถมีความมั่นใจมีความกระตือรือร้นในการที่จะช่วยคนของท่านนั้นให้พ้นจากการเป็นทาสไฟเหล่านั้นก็เริ่มมอดลงแต่พระเจ้าได้เติมเชื้อไฟให้กับเขาโดยให้ไฟลุกโพลงขึ้นที่พุ่มไม้โดยไม่ดับนั่นเป็นการเตือนโมเสสว่าการที่เราเป็นคนของพระเจ้าการที่เราได้รับการทรงเลือกจากพระเจ้าและเมื่อพระเจ้าต้องการเรียกใช้นั้นไฟแห่งการทรงเรียกความกระตือรือร้นพระพรที่พระเจ้าให้ฤทธิเดชฤทธิอำนาจต่างๆที่พระเจ้าให้การทรงเรียกสรรของพระเจ้านั้นมีมาตั้งแต่โมเสสยังไม่รู้ตัวยังอยู่ในครรภ์ของมารดาแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใดการทรงเรียกก็ยังอยู่จนถึงบัดนี้การทรงเรียกนั้นก็มาถึงตัวท่านเองแล้วดังนั้นท่านจะต้องยอมรับในการทรงเรียกนั้นแต่โมเสสลืม ไฟแห่งการที่อยากจะทำงานรับใช้พระเจ้าไฟแห่งความกระตือรือร้นมอดลงไปโมเสสจึงทูลพระเจ้าว่าข้าพระองค์เป็นผู้ใดเล่า ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนั่นก็คือการถ่อมตัวของโมเสสแต่อย่างไรก็ตามทั้งลืมตัวทั้งไม่มั่นใจในตัวเองและทั้งเป็นการถ่อมใจลงนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีที่พระเจ้าต้องการอยากจะใช้คนที่ยอมจำนนคนที่หมดกำลังคนที่ไม่พึ่งกำลังความสามารถของตัวเองเพื่อ เขาจะได้พึ่งพิงในพระเจ้าอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับจะได้ไม่อวดได้ว่าเป็นเพราะความเก่งกาจของฉันแต่เขาจะยอมรับว่านี่มาจากพระเจ้าคุณผู้ฟังครับเช่นเดียวกันครับการทำงานรับใช้พระเจ้าการที่เราจะอยู่ในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าประจำการในงานสงครามฝ่ายวิญญาณจิตนั้นอย่ามั่นใจอย่าทะนงตนอย่าคิดว่าเราเก่งกว่าใครเขาแต่จงบอกพระองค์ว่าข้าพระองค์เป็นใครเป็นผู้เล็กน้อยที่พระเจ้าจะเรียกใช้ข้าพระองค์ขึ้นมาหรือให้เป็นเหมือนกับกิเดโอนให้เป็นเหมือนกษัตริย์ดาวิดและเมื่อนั้นเองความอ่อนแออยู่ที่ไหน ฤทธิเดชของพระเจ้าก็จะปรากฏที่นั่นขอบคุณพระเจ้าครับเราทำการของพระเจ้าด้วยการถ่อมใจลงและยอมให้พระเจ้าสำแดงฤทธิเดชของพระองค์ผ่านชีวิตของเราให้เราเป็นแค่เครื่องมือเป็นภาชนะเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะใช้การในพันธกิจของพระองค์ ขอให้พระคำของพระเจ้าตอนนี้หนุนใจพี่น้องทุกท่านที่กำลังเย็นลงกำลังฝ่อลงที่กำลังท้อถอยที่กำลังเหน็ดเหนื่อยอ่อนแรงวันนี้ลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้าครับโมเสสเสียเวลาสี่สิบปีแต่ไม่ใช่เสียเวลาเปล่าแต่เป็นการขัดเกลาชีวิตของท่านเช่นเดียวกันครับเราอาจจะเสียเวลาไปอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังไปนานพอสมควรวันนี้ลุกขึ้นมาครับรับใช้พระเจ้าด้วยกันเพื่อพันธกิจของพระเจ้าเพื่อพระเกียรติและพระนามของพระเจ้าครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์จะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพระพรเสริมกำลังปกป้องคุ้มครองคุณผู้ฟังทุกท่านให้ปลอดภัยจากทุกเรื่องทุกราวจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ขอพระเยซูโปรดนำหน้า ไม่ลงเมื่อทรงอยู่เคียงข้า ข้าปลอดภัยถ้าเดินไม่ห่าง รักพระองค์ไม่รู้จืดจางโปรดจงโปรดนำอย่าให้ข้าเดินลงจากทาง ขอทรงนำตลอดเวลา ขอพระผู้ไทยทรงนำข้า เมื่อความทุกข์ลำบากมาไกล ข้าก็อยู่ในที่ปลอดภัย ที่นั้นพ้นจากอันตราย ในพระองค์ข้าพึงอาศัย โปรดจงโปรดนำอย่าให้ข้าเดินลงจากทาง ขอทรงนำตลอดเวลา ขอพระผู้ไทยทรงนำข้า โปรดนำจนนาทีสุดท้าย ทรงอยู่ด้วยข้าไม่กลัวตาย ข้าคงถึงสวรรค์บั้นปลา แล้วที่นั้นน้ำตาเหือดหายโปรดจงโปรดนำอย่าให้ข้าเดินลงจากทางขอทรงนำตลอดเวลา ขอพระผู้ไทยทรงนำข้า